สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ เย่วันนี้ครับเราก็อยู่กันในเกม Roblox ในช่วง promocode กันนั่นเองนะครับ Roblox เขาได้แจกของใหม่เป็นหูกระต่ายนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะมาเก็บกันในวันนี้นะครับ เรามาดูกันว่าโค้ดมันเป็นยังไง ไปกันเลย เย้ ไปสิ ไป ไป เอาละครับ เราต้องเข้ามาที่ลิงก์ที่ผมให้ไว้ใต้ description นะครับ แล้วก็ใส่รหัสไปนะครับ ตามหน้าจอนี้เลยนะครับผม ใส่ไปเสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมกดแลกทันที ก็จะเห็นว่ามันแลกโปรโมชั่นเสร็จแล้วนะครับ นี่คือหูฟังกระต่ายครับ สังเกตแค่ด้านบนพอครับ ที่เหลือไม่ต้องสังเกตครับ แค่แต่งไม่เข้าชุดเฉยๆ นี่ครับผม และนี่คือหูฟังกระต่ายนะครับ คลิปนี้ก็พอเป็นแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยครับ เย้วันนี้ครับ เราก็อยู่กันในเกม Roblox promocode กันอีกแล้วนะครับ ไม่ใช่เกม Roblox promocode ให้ตายเถอะ ก็นะครับ เอ่อ ละ ละ รหัส เอ้ย ก็คือมอวาดผม <laughs> หูฟังกระต่าย มันใช่เหรอ แล้วก็โค้ดก็คือมอวอ ไม่ต้องพูดโค้ดละ ก็อยู่ในช่วง promocode นั่นเองนะครับ Roblox เขาใจดีอีกแล้วนะครับ แจกเป็นเอ่อหมวกกระต่ายนั่นเองนะครับ เป็น